สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลของเรานะคะ วันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับ Bitcoin ค่ะ คือจากภาพจำเดิมๆ ใช่ไหมคะ ที่แบบว่าเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่ เออผันผวนสุดๆ เหมือนยุค Wild West อะไรแบบนั้น แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าบุคลิกมันเริ่มเปลี่ยนไป นิ่งขึ้นเยอะ คล้ายๆ สินทรัพย์ใน Wall Street มากขึ้นเรื่อยๆ เลย
ครับผม สังเกตได้ชัดเลยครับช่วงหลังๆ นี่ความผันผวนมันเอ่อลดลงไปพอสมควรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาแกะรอยกันค่ะว่า เอ๊ะ อะไรเป็นสาเหตุแล้วมันส่งผลยังไงบ้าง โดยอิงจากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมานะคะ เริ่มตรงนี้ก่อนเลยไหมคะ เรื่องความผันผวนที่ลดลงเนี่ยชัดเจนมาก
ครับ
จำได้ว่าเมื่อก่อนราคา Bitcoin นี่อาจจะแบบแกว่งที ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ในวันเดียวก็มีให้เห็นบ่อย
ใช่ครับ แต่ภาพแบบนั้นมันเอ่อไม่ค่อยเห็นแล้วนะเดี๋ยวนี้
ๆมันนิ่งขึ้นเยอะเลย
ครับ อันนี้เป็นสัญญาณที่บอกว่าตลาดมันเริ่มมีอ่าวุฒิภาวะมากขึ้นเลยเหรอครับ
อ๋อ
ส่วนหนึ่งก็เพราะการเข้ามาของผู้เล่นรายใหญ่อย่างเอ่อนักลงทุนสถาบันนี่แหละครับ
พวกสถาบันเข้ามานี่เอง
ใช่ครับ เขาไม่ได้เข้ามาเล่น ๆ เก็งกำไรระยะสั้นเหมือนเมื่อก่อน แต่แบบเข้ามาลงทุนจริงจังมากขึ้น มันเลยทำให้พฤติกรรมราคาเปลี่ยนไปจากยุคแรก ๆ ที่ส่วนใหญ่เป็นรายย่อย
แล้วอะไรเป็นตัวเร่งสำคัญคะที่ทำให้สถาบันเขาเข้ามาง่ายขึ้น ที่พูดกันเยอะๆก็คือเรื่อง Spot Bitcoin อี ที เอฟ ใช่ไหมคะ ที่เพิ่งอนุมัติไปตอนต้นปี สองพันยี่สิบสี่
ถูกต้องเลยครับ ตัว อี ที เอฟ นี่แหละครับ เป็นเหมือนเออประตูบานใหญ่เลยที่เปิดให้เม็ดเงินจากสถาบันไหลเข้ามาได้สะดวกมาก
เปิดให้ลงทุนผ่านตลาดหุ้นได้เลย ไม่ต้องไปยุ่งกับ wallet โดยตรง
ๆ ใช่ครับ ง่ายขึ้นเยอะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ยังมีอีกปัจจัยที่น่าสนใจเหมือนกัน
ปัจจัยอื่นอีก หมายถึงพวกกลยุทธ์ที่บริษัทใหญ่ ๆ อย่าง MicroStrategy หรือ Tesla เขาเอา Bitcoin ไปเก็บเป็นสินทรัพย์สำรอง หรือที่เรียกว่า Treasury Strategy หรือเปล่าคะ
อ่าใช่ครับ ประเด็นนั้นเลย ข้อมูลหลาย ๆ แหล่งก็ชี้ว่ากลยุทธ์แบบเนี้ยมันก็มีส่วนช่วยพยุงราคาอยู่เหมือนกัน
อืม ก็น่าจะมีส่วนนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจจริง ๆ นะครับ คือ ผลกระทบที่ตามมาของทั้ง อี ที เอฟ และการที่บริษัทใหญ่เข้ามาถือนี่แหละ
ยังไงคะ
คือมันไม่ใช่แค่เรื่องเม็ดเงิน หรือแค่ช่วยพยุงราคาอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าเอ่อความชอบธรรมหรือ legitimacy ให้กับ Bitcoin
อ๋อ ทำให้มันดูน่าเชื่อถือมากขึ้นในสายตาคนทั่วไป
ประมาณนั้นครับ และที่สำคัญกว่านั้นคือ มันกำลังเปลี่ยนโครงสร้างพื้นฐานของตลาด Bitcoin ให้เป็นระบบระเบียบมากขึ้นเรื่อยๆ คล้ายๆ กับตลาดการเงินดั้งเดิมเลย
โห
ครับ คือมันไม่ใช่แค่การยอมรับ Bitcoin แล้ว แต่มันคือการผนวกรวมหรือ integration เข้าไปในระบบการเงินเดิมเลย อันนี้คือจุดที่น่าสนใจมาก
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยค่ะ มันลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องราคาขึ้นลงจริง ๆ แล้วพอพูดถึงการผนวกรวมเนี่ย ก็สอดคล้องกับที่เราเห็นว่าเอ่อตอนนี้ราคา Bitcoin มันดูจะเคลื่อนไหวตามตลาดหุ้นมากขึ้น อย่าง NASDAQ หรือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ตอบสนองต่อนโยบายดอกเบี้ยของเฟดด้วย ชัดเจนเลย
ๆ ใช่เลยครับ ถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีก การที่มันเชื่อมโยงกันมากขึ้นแบบนี้ ก็แปลว่า Bitcoin มันไม่ได้แบบลอยตัวอยู่อย่างอิสระเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อืม ค่ะ
แต่มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศการลงทุนระดับโลกไปแล้ว ซึ่งมันก็นำมาสู่ความกังวลเรื่องใหม่เหมือนกันครับ
เรื่องอะไรคะ
เรื่องที่เรียกว่าความเสี่ยงเชิงระบบ หรือ systemic risk ครับ
ความเสี่ยงเชิงระบบ หมายความว่ายังไงคะ คือถ้าเกิด Bitcoin ราคาร่วงแรงๆขึ้นมาผลกระทบมันอาจจะไม่ได้อยู่แค่ในตลาดคริปโตแล้ว
ครับ มีความเป็นไปได้
อาจจะลามไปถึงบริษัทที่ถือเยอะๆ หรือลามไปตลาดหุ้นได้เลยเหรอคะ เพราะความเชื่อมโยงที่ว่าเนี่ย
ก็มีความเป็นไปได้ครับ คือถึงแม้ว่าขนาดตลาด Bitcoin โดยรวมอาจจะยังไม่ได้ใหญ่เท่าตลาดการเงินหลักๆนะครับ แต่การที่บริษัทจดทะเบียนใหญ่ๆ บางแห่งเนี่ยเขาถือ Bitcoin ไว้เยอะมากในงบดุล มันก็สร้างความเชื่อมโยงขึ้นมา ที่ถ้าเกิดมีการเทขายหนักๆจริง ๆ มันก็อาจจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ต่อไปได้เหมือนกันครับ
โห
ครับ มันเป็นความเสี่ยงแบบใหม่ที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยครับ จากนี้ไป
ฟังดูแล้วนักลงทุนเองก็คงต้องปรับมุมมองกันพอสมควรเลยนะคะ จากเดิมที่อาจจะมอง Bitcoin แยกส่วนไปเลย ตอนนี้อาจจะต้องมองเป็นส่วนหนึ่งของพอร์ตการลงทุนรวมๆ แล้วก็ต้องติดตามความสัมพันธ์กับสินทรัพย์อื่นๆ มากขึ้นด้วย
ใช่ครับ การกระจายความเสี่ยงหรือ diversification ยังไงก็สำคัญอยู่แล้ว ทีนี้สำหรับคนที่อาจจะเอ่อยังไม่สะดวกใจกับการถือ Bitcoin โดยตรง หรือกังวลเรื่องความปลอดภัยอะไรพวกนี้ การลงทุนผ่าน อี ที เอฟ ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับ มันช่วยลดความซับซ้อนบางอย่างลงไปได้
อืม ค่ะ
แต่ก็ต้องไม่ลืมมิติเรื่องความเสี่ยงเชิงระบบที่มันเพิ่มเข้ามาด้วยเหมือนกัน
สรุปก็คือเรากำลังเห็น Bitcoin เปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญเลยนะคะ จากสินทรัพย์ที่เคยอยู่นอกกระแสมากๆ กำลังถูกดึงเข้ามาสู่ระบบการเงินกระแสหลักมากขึ้นเรื่อยๆ ผ่านกลไกอย่าง อี ที เอฟ แล้วก็การที่บริษัทใหญ่ๆ เข้ามาลงทุน ซึ่งมันก็ทำให้เกิดความเชื่อมโยงกับตลาดอื่น แล้วก็สร้างทั้งพลวัตใหม่ๆ แล้วก็ความเสี่ยงรูปแบบใหม่ขึ้นมาด้วย
ครับผม ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามน่าคิดไว้นะครับว่าเออพอ Bitcoin มันถูกผนวกรวมเข้ากับระบบการเงินโลกมากขึ้นขนาดนี้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดสมมุตินะครับ เกิดวิกฤตเศรษฐกิจโลกรุนแรงครั้งต่อไป ปฏิกิริยาของ Bitcoin มันจะยังเหมือนเดิมไหม จะต่างจากในอดีตที่มันเคยค่อนข้างจะเคลื่อนไหวเป็นเอกเทศมากๆหรือเปล่า
น่าคิดมากค่ะ
หรือมองไปข้างหน้าอีกหน่อย กลยุทธ์การถือ Bitcoin ของบริษัทใหญ่ๆ พวกนี้มันจะเปลี่ยนไปทางไหนอีก แล้วมันจะส่งผลต่อตลาดในระยะยาวอย่างไรบ้าง อันนี้น่าติดตามกันยาวๆเลยครับ